หน้าหนาวปีนี้จะรอพี่ที่งานช้างเที่ยวบ้านตากลางมาชมช้างเริงรื่นรอพี่ที่สุรินทร์นั่งนับวันนับคืนให้พ่อขวัญยืนมาเที่ยวสุรินทร์รื่นรมชาดาวดาเช้าชาดาวดาเช้าชาดาวดาเช้ามาเที่ยวสุรินทร์รื่นรมรอพี่พาไปช็อปผ้าไหมสักผืน เอาใหม่ไหมคะ <laughs> เอาใหม่ค่ะผ้าไหม ชอบผ้าไหมโอเคเอาใหม่ค่ะ หน้าหนาวปีนี้จะรอพี่ที่งานช้างเที่ยวบ้านตากลางมาชมช้างเริงรื่นรอพี่ที่สุรินทร์นั่งนับวันนับคืนให้พ่อขวัญยืนมาเที่ยวสุรินทร์รื่นรมชาดาดาเช้าชาดาวดาเช้าชาดาวดาเช้ามาเที่ยวสุรินทร์รื่นรมรอพี่พาไปช็อปผ้าไหมสักผืนต่อด้วยประคำแขวสินนรินทร์ชมชื่นเราที่แสตอมนอนโฮมสเตย์สักคืนตอนเช้าเราตื่นกินข้าวผักกาอำปึงชาดาวดาเช้า ชาดาวดาเช้าชาดาวดาเช้ามาเที่ยวสุรินทร์รื่นรมถ้าหากพี่มาแล้วจะพาไปกินวากิวสุรินทร์นุ่มลิ้นฟินเวอร์หัวผักกาดขาวดองและยำจะงันนะเออรีบมานะเธอมาเที่ยวสุรินทร์รื่นรมชาดาวดาเช้าชาดาวดาเช้าชาดาวดาเช้ามาเที่ยวสุรินทร์รื่นรมชวนไปไหว้พระหลวงปู่ดุลพนมสวายแล้วจะพาไปเนียงดอกทมภูมิโปนชิมกาละแม่สีขอระภูมินบองปะออนปราสาทพันปีกลับไหว้แล้วดีมีโชคชัยชาดาวดาเช้าชาดาวดาเช้าชาดาวดาเช้ามาเที่ยวสุรินทร์รื่นรม มาเที่ยวเธออยากเจอ มาเที่ยวสุรินทร์รื่นรม มานะพ่อเอวกลม มาชมความรื่นรมที่เมืองสุรินทร์ เอาประโยคนี้ใหม่ได้ไหม
ใช่แล้ว
<coughs>
มาเที่ยว
อ๋อ ให้ขึ้นตรงไหน
เอาใหม่ก็ได้เนาะ
<laughs> หนูไม่รู้ว่าขึ้นตรงไหน
ใช่เดียวกันก็ได้
ชาดาวดาเช้าชาดาวดาเช้าชาดาวดาเช้ามาเที่ยวสุรินทร์รื่นรม
ใช่แล้ว
มาเที่ยวเธออยากเจอ มาเที่ยวสุรินทร์รื่นรม ขอใหม่ค่ะ
ไหนเนาะ
ลองเต็มๆดีกว่า
ลองเต็มๆเนาะเอาใหม่เลยเนาะ
ค่ะ <coughs> เอาใหม่ไม่ใช่เอาประโยค
อ๋อเอาแช่เดวก่อนนะ
แชร์เดียวเนี่ยไหม แชร์ดาวดาเช้าแชร์ดาวดาเช้าแชร์ดาวดาเช้ามาเที่ยวสุรินทร์รื่นรม มาเที่ยวเธออยากเจอ มาเที่ยวสุรินทร์รื่นรม มานะพ่อเอวกลม มาชมความรื่นรมที่เมืองสุรินทร์ชาดาดาเช้า ชาดาดาเช้าชาดาวดาเช้ามาเที่ยวสุรินทร์รื่นรมชาดาดาเช้าชาดาดาเช้าชาดาวดาเช้ามาเที่ยวสุรินทร์รื่นรม มาเที่ยวสุรินทร์รอนะอยากเจอ
โอเค
ใช่ไหมคะ
โอเคครับแค่นี้ครับ
ใช่ไหม